โอ้ ได้ก้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อย อันนี้เอาขั่วเด้อ ได้ผักได้อะไรมาสู่ผู้เฒ่า สู่ผู้เฒ่ากิน มาเยี่ยม มาเยี่ยมมันยาย ต่างถิ่น ต่างถิ่น
ผักเป็นตาอร่อยแท้
แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอันนั้น หาคนเฒ่าเด้อ มาอันนอกสถานที่ มาอันได้ก้อย พี่น้องเอ้ย ได้ก้อยมาอันสู่ผู้เฒ่ากิน พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะ ก้อย อันนี้ลาบ ลาบสุกพี่น้อง
เห็ดสุก
เห็ดสุก
เห็ดสุก เห็ด
เออ เห็ดสุก
เดี๋ยวคุณมาบ่เหรอ
ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว มา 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 ก้อย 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 ลาบ ลาบ ลาบก้อย อันนี้สุก อันนี้ดิบพี่น้อง เอา เอาเลย อันนี้ อันเหนียวดิบนี่ เอา ใครจะเอาแบบไหน เอาเลย มือเลยก็ได้ เออ เอา พี่น้อง ก้อย ก้อยสู่ผู้เฒ่ากิน เออ เอา มา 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 มา
ผู้เฒ่ากินบ่เรียกเด้อ ผู้เฒ่า
สะระแหน่มีพี่น้อง สะระแหน่ ผักกาดหัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กินกับก้อย ผู้เฒ่ากินก้อยเบิ้งมื้อนี้ แซ่บๆ เด้อ บักเขือนี่ เอากินหลายๆ กินหลาย ห้ามกินหน่อย ซื้อมาให้กิน เฮ็ดแซ่บๆ เลยนี่ เอามา เออ เอามา กิน กินยายกิน ลองเบิ้ง ปลาตาเก่งทำแซ่บบ้า คักแท้ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอา
ไม่ไง โอ้ย
กิน กิน กิน
ลาบอีกลาบสุกอันนี้
ลาบสุก อันนี้ดิบ
เออ กินหมด
ดิบ เอา ไม่ใช่นั่ง
เออ
อย่าละยีลา กินเลย
พุ่นดิบ โอ้ย
แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ กินข้าวนำกัน
อร่อย
แซ่บ พี่น้อง มา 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 กินเลยยาย
สดเอา สดเอา
สดเอา สดเอา
เกี่ยวบ่มี
กินได้หลาย กินได้หลาย
สดเอา สดเอา นี่นะผัก โอ้ นี่นะผักกุ้ย
ผักกุ้ย นี่ นี่ เอา เอา
สดอันนี้
กิน กิน มีแต่แนวแซ่บ เออ สีเรา พี่น้องเอ้ย กินกับก้อย ก้อยสู่ผู้เฒ่ากินพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสองเฒ่า เอา เออ เอาตักเลย เออ ตักสด ตักสดเบิ้ง เออ เอา ได้ ก้อยดิบนี่แซ่บๆ เออ
พ่อก็ควร
มันให้มันคำมาปม หอมบัว ผักบัว พี่น้อง หัวหอมใหญ่
สุดเด็ดค่ะ
ผักหลากหลาย นี่ลูกโดด ปลาลูกโดดพี่น้อง พริกทอดพี่น้อง
เออ นั่น ผักอร่อย
คือ เนาะ
แต่ก่อนมักคักเลย
ใส่กับก้อยนี่ โอ้ แซ่บคักขนาด เออ
มื้อนั้นมากินบ่มัน
โอ้ กิน
กินบ่
กิน เยี่ยม
เด้อ ดูการกินอันก้อยหัวเด้อ โชว์ให้เบิ่งคำเขา
เออ คำเขายังไงเบิ่งยาย
เขาสิว่า เฒ่าสองเฒ่ามาคุย
เออ อาหารบ้านๆ พี่น้อง
โอ้ กินคักเนาะ อาทิว่าติ
อาหารบ้านๆ เรา พี่น้องเอ้ย ก้อย
อาหารบ้านเรา
ก้อย ก้อยดิบ อันนี้สุกพี่น้อง ทั้งสุกทั้งดิบผสมกัน
เอาสิทำยังไงเบิ่ง
ก็สิรอเบิ่งเนาะ
เอิ้นเขามาเบิ่งน่ะ
เอา
มาเด้อ เบิ่งเด้อ
เอา
ก้อยหัว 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 มาเด้อ มากินนำกันเด้อ
อ๋อ ผักกาดขาวไหมพี่น้อง อ๋อ หัวไหม ขาว
ทั้งกินทั้งเอิ้นทั้งอย่าง
ผักปลอดสารพี่น้อง
กินหยังก็บ้างชอบเนี่ย ใช่
สะระแหน่ ใส่กับสะระแหน่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เนี่ย ตักเอานี่เนี่ย ยาย
มันสิแค้น
มันยำบ่ได้ผักอะ
มันน่ะอิ่มมันไง
เอา ลองเบิ่ง ยาย
ลองเบิ่งเสีย
ของแซ่บ ลาบก้อยซอยแซ่ เอายายเอา ตุ้ย
เขายกขึ้นจังซี่เขาเห็นบ่
เห็น
มาเด้อพี่น้อง <laughs> มากินก้อยงัวนำกันเด้อ
แซ่บๆเลยพี่น้องเลย
กินยัดคำเขาให้เบิ่ง มารถ คำเขาเข้าปาก หัวเจ้าหัว เขาคือว่าเฒ่ามื้อนั้นเฒ่าบ้านไหนเนาะจ้ะ
เออ ผู้เฒ่ากินแซ่บก็ดีใจนำแล้ว เอา เอา เอา
ยมเด้อมึง
เอา
วันดี
ครับ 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 อาหารอีสาน ท่านที่ไม่ทานดิบก็ต้องขอโทษขออภัย
เฒ่าท้องไปมาไหนสันเฒ่า โอ้จัน โอ้ อันนี้ โอ้
สายอันดิบสายจวดไม่ทั้งพี่อ้วนเนี่ย <laughs> จะแซ่บๆ สายจวดไม่ทั้งพี่อ้วนเนี่ย พี่อ้วนจวด จวดซุมื้อพี่อ้วนเนี่ย จวดซุมื้อ ได้อันเนื้อมาก้อยให้ผู้เฒ่ากิน พี่น้องเอ้ย มายามเพิ่น มายามผู้เฒ่า เออ ปีใหม่มายามผู้เฒ่า
เออ มากินก้อยงัว
เลยได้ก้อย
ก็เป็นน่าอยู่มันคืออีอย่างหัวก่อน ทำยังไงมันก็บ่อันนี้หรอก เพราะอยู่ที่ภาคกลาง เชิงกินเชิงเว้าเลย
ค่อยดี
ดิบ ดิบ สุก พี่น้อง เอา เอา ยาย คุยคำใหญ่ๆ จะได้หมด
เอารถมึงให้กูก็กินปานนั้นหรอก
เผ็ดคัก เอาลูกโดด
เออ
พริกทอดตะเก่ง แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่
ยายนี่มันแซ่บโพด
เออ เด้ เออ
มันจะกูเห็นของเขา
โอ้ย คำเขาใหญ่ๆ แซ่บๆ นี่ดีใจนำเด้อ อายุยืนยาว
สาธุ
เออ อายุยืนยาว อยู่นำลูกนำหลานไป จัก 100 ปีเด้อ
เดี๋ยวถ้าเพิ่นคำเขาใหญ่จนเพิ่นหิว
หิวตัว หิวมาแล้ว
ผู้เฒ่ากินได้ก็ดีใจนำผู้เฒ่า จะได้มีเรี่ยวมีแรงสู้งานต่อ ไม่ต้องว่าสู้งานดอก ให้ได้อันอยู่นำลูกนำหลานก็พอ
แต่งานบ่สู้
เออ
สู้ มันสิตายก่อน งาน
ให้เพิ่นนั่นแข็งแรง
โยมบาดนี้มึง
แซ่บคัก หวานจ่วยๆ
มาอีกเด้อบัดนี้ <laughs> เบิ่งอีกเด้อ
ลาผู้ชมเนี่ยยาย
เออ ลา
ปิดท้ายเนี่ย ปิดท้ายเนี่ย บอกท่านผู้ชมเนี่ย แซ่บๆ เด้อ บัดนี้ลาแล้วเด้อ บัดนี้ เออ บอกไว้
แซ่บ
ลาแล้วเด้อ บัดนี้ แซ่บแล้ว ลาแล้วเด้อ คำเขา คำเขาบ่ใหญ่ดอกบัดนี้
เออ เอา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน